สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Solbar นะครับชั้น สอง ของพรรคก้าวไกลครับที่ธนาคารอนาคตใหม่นะครับก็ขอเล่าให้ทุกคนฟังตอนกลางวันนะครับก็จะเป็นคาเฟ่ตอนกลางคืนก็จะเป็นบาร์นะครับถ้าเป็นบาร์ก็จะเป็นสุราที่เป็นสุราของคนไทย หรือว่าคราฟต์เบียร์ของคนไทย
ทะลุกว่า ห้า ล้านวิวไปแล้วเมื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์ตัวเต็งนายกรัฐมนตรีรีวิวคาเฟ่ของพรรคก้าวไกล solbar พร้อมเปิดเมนูโปรด งานนี้เหล่าด้อมส้มมีหรือจะพลาดทำให้บรรยากาศที่ทำการพรรคก้าวไกลบริเวณชั้นสองอาคารอนาคตใหม่ ซึ่งเป็นที่ตั้งของคาเฟ่สุราก้าวหน้าที่ชื่อว่า solbar ตลอดทั้งวันนี้มีลูกค้าเดินทางมาใช้บริการเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยวันนี้มีคิวที่ลูกค้าจะต้องต่อแถวเพื่อรอคิวในการสั่งออเดอร์กันยาวเลยทีเดียวละค่ะ และส่วนใหญ่นะคะ ลูกค้าที่เดินทางมาหลายคนเลือกสั่งเมนูที่คุณพิธาได้รีวิวไว้ ซึ่งทางร้านได้ทำเพื่อเอาใจด้อมส้ม จนกลายเป็นเมนูยอดฮิต ซึ่งพนักงานบอกว่าที่ขายดีที่สุดอันดับหนึ่งคือ Sunrise น้ำส้มผสมกับสตรอเบอรี่ ข้างในจะมีผง glitter สีทอง และอันดับสองคือเมนูกาแฟส้ม ซึ่งเป็นเมนูโปรดของคุณพิธานั่นเองค่ะ และอันดับสามคือเมนู Sunrise เมนูน้ำส้มโซดา พนักงานขายยังบอกอีกด้วยนะคะ ว่ายอดขายเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนนั้น ตลอดวันหยุดเสาร์อาทิตย์และวันนี้ พนักงานบอกว่ายอดขายเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัว สูงสุดช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาวันละเกินกว่า สี่ร้อย แก้วเลยทีเดียวจ้า